สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะ พอกันช่วงบ่ายจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้เขาจ้ะหนาวหนาวพี่น้องหิมะเริ่มลง อากาศเย็นแห้ง ปากก็เริ่มแตกแล้วพี่น้องเลือดซิบละ ถ้าวัสลีนวัสลีนก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เขาจ้า ดังไฟฟิงในบ้านก็เลยสิกี้เขากินพี่น้อง เลิกงานมา จักสิเฮ็ดหยังกินคิดบ่ออกมื้อนี้ บักหุ่งก็มีอยู่เพิ่งกินไปเมื่อวานนี้ก็เลยบ่อยาก ตำบักหุ่งมื้อนี้ สิกี้ข้าวกินดีกว่า ทานเต็มเตาเลยพี่น้องเบิ่ง เนี่ย ทานหลายๆแดงๆอย่างนี้ กี้ข้าวดีกว่า ข้าวกี้ใหญ่พี่น้อง ใส่เกลืออย่างเดียวจ้ะ ค้างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง ปั่นข้าวกี้ใหญ่จ้ะ เห็นบ่ บ่ดังไฟฟิงก็บ่ไหวพี่น้องเย็นแห้ง ที่จริงก็เปิดอันแอร์ฮ้อนอยู่จ้ะ ว่าแอร์ฮ้อนก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะ เป็นเครื่องเฮ็ดความร้อนล่ะเป็นก็เป็นแอร์นั่นแหละ แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นแอร์เย็นนะจ๊ะแอร์ร้อน แต่ก็ ดังไฟในบ้านเพิ่มไปอีกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเปิดแอร์ เปิดแอร์ร้อนเปิดความร้อนเครื่องเฮ็ดความร้อนมันสิ เวลาลมมาสิลมพัดข้างฝาเรือนจั่งซี้ มันก็สิเฮ็ดให้ ความร้อน หายไปเนาะจ้ะ ก็สิบ่บ่อุ่นปานใด เราเปิดเราดังไฟในบ้านพร้อมสิมันก็สิเพิ่มความอบอุ่นความร้อนในบ้าน เพิ่มขึ้นอีกจ้ะพี่น้อง ก็เลย เทิงเปิดแอร์ร้อนเทิงดังไฟ แถมยังอั่นใส่เสื้อหนาๆพร้อมเนาะจ้ะ เสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวในบ้านก็ต้องใส่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้ร่างกายอุ่น หน้านี้หน้าหนาวนี่ คนเป็นไข้เป็นไอหลายเด้อจ้ะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะ เอฟ ซี ถ่านกล้าดีครับถ่านแห้ง แดงจึงครึงเลยพี่น้องเลย กี้ข้าวเขียบเนาะ ถ้าแม่นอยู่เมืองไทยบ้านเฮาเนาะกี้ข้าวเขียบข้าวโป่งผู้ใดฮู้บ่จ้ะ เอฟ ซี ฮู้บ่ข้าวเขียบ ยายโดนัทเคยเฮ็ดเด้อจ้ะ ตั้งแต่สมัยก่อน สมัยเป็นสาว อยู่บ้านแม่พาเฮ็ดตำข้าวเขียบเนาะจ้ะ ตำข้าวเขียบหน้าหนาวจังซี่ล่ะ ดังไฟฟิงหนาวก็กี้ข้าวเขียบไปนำ กี้ข้าวเขียบกี้ข้าวกี้ไปนำพี่น้อง เห็นบ่จ้ะเริ่มเริ่มเหลืองละ น่ะ หมุนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะเฮาหมุนไปเรื่อยๆบ่ให้เพิ่นไหม้ ถ้าเพิ่นไหม้แล้วเพิ่นกินบ่แซ่บพี่น้อง ต้องคอย ใจเย็นๆ กี้เขาไฟก็จะกล้าจังซี่ถ่านหลายๆแดงๆจังซี่เราต้องหมุนอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะเบิ่งขนาดหมุนอยู่เรื่อยๆยังสิมีทางอยาก ไหม้แหน่อยู่เนี่ยเห็นบ่จ๊ะพี่น้องเนี่ย หมุนอยู่เรื่อยๆก็ยังสิอยากไหม้อยู่ไฟเพิ่นแห้งเนาะจ้ะ เราก็เอาออกจากไฟจักหน่อย เอาไว้ไกลๆไฟอั่น หมุนเอาจ้ะ อืม เหลืองงาม ทาไข่คือสิคักกว่า แต่บ่ทาหรอกจ้ะ <laughs> กี้ใส่เกลือนี่แหละมักกินแบบนี้เนาะจ้ะ หน้าหนาวต้องข้าวจี่พี่น้องเข้ากับบรรยากาศ เลยจ้ะ ข้าวจี่ใหญ่ <laughs> ปั้นบักใหญ่ <laughs> หมุนไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเอาใจ ใจร้อนบ่ได้เด้อจากกี้เขาเนี่ยต้องใจเย็นๆ แล้วก็สิหมุนไปปานนั่น ปานใดอันอิหยังก็ หมูหันเหรอจ้ะหมุนตลอด <laughs> อันนี้บ่แม่นหมูหันเด้อจ้ะนี่อันนี้ข้าวจี่ ข้าวจี่จ้ะข้าวจี่ ทางเมืองไทยเป็นจั่งใดน้อจ้ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ทางเมืองไทยคอมเมนต์มาเว้าให้ฟังแหน่เด้อจ้ะ อากาศหนาวแล้วไปบ้านเฮา อากาศเย็นบ่จ้ะ ปกติแล้วอั่นใกล้สิเข้าลอยกระทงใกล้สิอั่น ฮอดปีใหม่ทางเมืองไทยก็สิ เริ่มหนาวเริ่มเย็นอยู่แล้วจ้ะเนาะ อุ้ยสีงามแล้วพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่จ้ะ สีเริ่มงามแล้วเหลืองหุยๆ บ่ทันทั่วปานใดจ้ะพี่น้องเอาอีกก่อน หมุนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะความร้อนเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ข้าวเหลืองเอง เราบ่ต้องแช่ไว้หม้องหนึ่งหม้องเดียวเนาะจ้ะก็สิหมุนไปเรื่อยๆ สวยงาม จ้าถ้าเข้ามาแล้วจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามยายโดนัท คลิปยายโดนัทก็สิบ่มีอีหยังหลายมากมายหรอกพี่น้อง ง่ายๆบ้านๆ สบายๆ เป็นกันเอง นี่แหละชีวิตยายโดนัทพี่น้อง โตจริง บ่เรื่องมากจ้ะ จังใดก็ได้ง่ายๆ บ่รีบบ่ร้อน ฝาก เอฟ ซี ทาง YouTube ไปติดตามมัน คลิปเลี้ยวยายโดนัทในเด้อจ้ะทางเฟซ เฟซยายโดนัทชื่อ Young Carles ภาษาอังกฤษเด้อจ้ะ เสิร์ชเข้าไปว่า Young Carles สิขึ้นมาให้เห็นโลดดอกจ้ะ อุ้ย หมุนต่ออีกจักหน่อยจ้ะพี่น้อง มันได้ทั่วถึงปานใด โอเคจ้า จ้าสำหรับข้าวจี่ยายโดนัทก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะมึงจ้ะพี่น้อง เหลืองงามเป็นตาแซ่บอยู่เด้อ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมเนาะจ้ะเนาะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนจ้ะ อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า